อ่ากราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับพบผมนะครับลุงเซียน เฮ้ยวันนี้ผมจะมานี่เว้ย ผมจะมาเปิดกล่องเว้ย นี่ผมก็จะมาทำการ ช็อป อ่าไม่พอไม่พอซื้ออีก เออเออเออเอ้ย นี่สองแสนหกวันนี้ มา ไอ้นั้นอยู่ไหนอะ อันนี้เหรอ ใช่ป่าวะ เออเออ อันนี้บอกว่า นี่ไงนี่ไง ห้าพัน สิบชิ้น ยี่สิบชิ้น โอเคเปิดยี่สิบชิ้นก่อนนะครับ โอเค แม่งกูมาพาเจ๊งด้วยเนี่ย โอเค ใบแรกใบแรกใบแรกวันนี้คืออะไรคืออะไรโอ้โห ใบที่สอง โอ้ วี ซี สองร้อย คือ วี ซี สองร้อยแล้ว เจ๊งมาแน่กู โอ้โห สามใบรวดเลย โอ้โห เอ้ยอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ มาเหอะ อะไรวะเนี่ยดวงกู โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ยสั่งสี่แสน ไม่คุ้มเลยเนี่ย สามร้อยบวกห้าสักใบเหอะครับผมขอแค่นั้นพอ โอ้ย เจ๊งเจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊ง เจ๊งไอ้สัตว์เจ๊งเลย โอ้ย สี่แสนมาสี่แล้ว ห้า อะไรวะ โอ้ ดังจุ้งเลยอ่ะโอเคเปิดสามร้อยใบ เมสซี่ หมายแรกนี่ เอาแล้วกู เอาแล้วกู เฮ้ย มาแล้วหลักแสนกู โอ้ย ดูนี่โอ้โหย โอ้ยเจ๊งเลยกู มาสองร้อยต่อ เมสซี่เช่นเคย เมสซี่มาเมสซี่เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่สี่ล้านมาแล้วจังหวะนี้ นี่ เดี๋ยวกูเติมไปสองพันนะไอ้เนี้ย ท็อปร้อยนี่ตัวแรกหนึ่งล้านนะครับ เก้าแสนเก้า โอ้ย ดังจุ้งเลย ตอนนี้เหลือตังค์อยู่แสนเจ็ด ผมขอเปิดนี้สัก สิบกล่อง สอง เดี๋ยวขอดูอันนี้แป๊บนึง โอเค เจ๋งแน่เจ๋งแน่ไอ้เหี้ยเจ๋งแน่พูดตรงๆเลยเปิดนี้ก่อนเลยสิบกล่องนะครับ มา เฮ้ย หนึ่งร้อยอีกแล้ว สี่แสน แน่แน่แน่ ต้องสองร้อย ท็อปหนึ่งร้อยอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ท็อปสามร้อย โอ้ย โอ้ยบวกห้ามาสักกล่องเลยครับผมขอแค่นั้นแหละ จัดมาจัดมา โอ้โห ยุบเลย ใบสุดท้าย อยากบอกว่าเจ๊งนะเนี่ย โอ้ย โหยเมสซี่ด็อกมาออกมาเถอะออกออกมาบ้างเถอะจริงๆออกมากูจะกรี๊ดให้ฟังเลย เมสซี่เมสซี่ออกมา เมสซี่ลูกแม่เมสซี่เมสซี่ เจ็ดโดโรนัลโดเออไม่ใช่โรนัลโดนะครับอืมเอ้ยเอ้ย ต่อเลยครับ อีกระจิตกระใจกู ใบที่หนึ่ง เปิดรัวๆเลยนะขออนุญาตเปิดรัวๆเลย โอ้ย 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 สงสัยว่าดวงจะไม่เข้าข้างกูละ โอ้ย เออ โรนัลดินโญ่นะครับใบนี้น่าจะได้น่าจะได้ โหดวงไม่มีเลยดวงไม่มีเลย โอ้ย โอ้ย ออกสักใบสิครับ เดวิดวิลล่า โอ้ย อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขอ ทำการ เบาเสียงเพลงนิดนึง เพื่อเป็นการลุ้นที่ดีมีสติตั้งใจเดี๋ยวขออีกสักประตูหนึ่งดีกว่า เผื่อว่ามันเป็นอันที่ดีที่สุด นี่ ไม่เข้า <laughs> แต่พอยิงเข้าสักสักลูกผมผมไปเลยเนี่ย นี่ โอเคลุ้นกันต่อ อาจจะพากไม่มันนะเฮียปีสองพันเก้า ตอเลสตอเลส เห็นหลายๆคลิปต้องพิมพ์กันนะครับผมผมก็ต้องพิมพ์ด้วยโอเค พิมพ์เสร็จครับก็เช็คกันใช่ปะ โอ้ยนี่มันดีอย่างนี้นี่เองโอเค นี่ขอเปิดทีละใบเลยดีกว่า นี่ใบแรก ว้าว้า บ้า ใบที่สาม โอ้ย โอ้ยยังดียังดี ไปขายหมดเลย สัตว์ แปดแสนแสนสี่ นี่ อีบาเมลวิดอ่าอีบาหืม กาก้าไอสัตว์ โอ้ยดงดีดงดี ด็อกบาโอ้โห ตัวท้ายเอ โอเคครับขอขอบคุณนะครับ ไอ ดี นี้ขอเท่านี้แหละเดี๋ยวผมขอย้าย ไอ ดีแล้วนะ โอ้ย ถือว่าเอ้ยเหลือเหลือหนึ่งอัน เปิดเปิดแม่งเลย ไม่สนละไอ้เหี้ยนี่คืออะไร อ่าโอเค เหลือหนึ่งใบสุดท้าย สูงสุดคือ เอาอะไรก็ได้ช่างแม่งมัน แต่ขอได้ตัวละล้าน เออดีดี โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ไอ ดี ไปนึงนะครับ อ่ากราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ผมก็มา ลุ้น FIFA เช่นเคยอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับเป็น ไอ ดี ผมเองเมื่อกี้ผม ใช้ดวงของผมเปิด ไอ ดี ของพี่แจ็คไปนะครับ พี่ที่เล่น FIFA ด้วยกันนั่นแหละ จะมาดูวัดดวงว่า ไอ ดี ใครมันแบบ work กว่าอ้าวไอ้เหี้ยพาดผิดแป๊บนึงนะครับ ไหนวะ มา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกล่องครับผมโอเค ที่เหลือผมขอเป็นในนี้ดีกว่า ขออนุญาตเป็นนะครับ แม่ง เมื่อกี้ผมเติมเจ๊งเปล่าวะ สองพัน ผมว่าก็ ปานกลางว่ะโอเค จะมาพาเจ๊งตัวลุงเซียนเหมือนกัน <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรือเปล่าจังหวะนี้ ไหนขอเปิดนี้สี่สิบกล่องเลยกัน เปิดค้างเลย ใบแรกนะครับผมผมไอดีผม นี่ท็อปสองร้อย วี ซี นับสองสี่แสน เจ็ดบวกห้าสักใบกูจะกรี๊ดเลยหรือไม่ก็ตังยี่สิบล้านหรือห้าสิบล้านก็ได้กูกรี๊ดจริงอ่ะ เฮีย ท็อปร้อย โอ้ย โอ้โอ้มาสักใบสี่บวกห้ากูมันอยู่ไกลสักเกินมันอยู่ไกลสักเหลือเกิน โอ้ย เก้าแล้ว สิบเงินหนึ่งล้าน โอ้ย โอ้ย ลุงเริ่มเซ็งแล้วเนี่ย โอ้ย อือหือ บวกห้าโผล่มั่งเหอะจริงๆ โอ้ย เจ๊งเจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊งเจ๊งแบบนี้ อาจจะไม่เจ๊งก็ได้ เมสซี่อาจจะอยู่วันสุดท้ายบวกห้าเมสซี่ เออ ขอละสักใบเหอะจริงๆขอขอ โอ้ย อื้อหือ โอ้ยไม่มีดวงเลยตัวกูเป็นไงล่ะ ไม่ได้ในกูงอนจริงๆอ่ะกูซื้อมาสี่สิบใบเลยนะเว้ย เฮีย อืม ถ้าเกิดกูได้บวกห้าหนึ่งใบนะ กูจะ กราบเท้า FIFA3 เลย กูพูดจริงๆ กูจะอัดคลิปกราบเท้างามๆเลย เออ เอาดิ มาดิ มาสิบวกห้ามาสิ เดี๋ยวขอหยุดซะก่อน อ่ะเหลือสี่ใบแล้วไอสัตว์ มาสิ โอ้ย มามั่งดิ มาเฮ้ย ใบสุดท้าย ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค เจ๊งไอสัตว์เจ๊ง อะไร เต็มหมดเลย โอเค เปิด top สามร้อยก่อนเลยกันนะครับ มีสิบเอ็ดใบ เมสซี่ ใบแรก ปึ๊บ เชด โรซา โอ้ย โอ้ย ลามอส ด็อกบา นี่ มาละ ใบแรก ใบสุดท้าย โอ้ย top ร้อย เมสซี่ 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 โอ้ย โอ้ย อะไรบ้างเนี่ย พวกนี้พวกกากๆไม่เปิด โอ้โหย โอ้ย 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 ปวดใจจริงๆ โห กูปวดใจเลยอะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แต่ก็เจ๊งอะ สองพันสิบสามก่อนเลย มา โรนัลโดต้องเป็นของกู โอ้ย เจอราร์ด อุ้ยเต็มนะครับวินาทีนี้ ผมขอตัดตัดต่อไปนะตอนนี้ โอเค เมื่อกี้แม่งโทษที เหลือสามใบแล้วนะ สามใบ โอ้ย แม่ทุนบนหัวกู ลงมาบ้างสิวะ สักใบเหอะ เจ๊งแล้วเนี่ย เจ๊งจริงอ่ะ เอ้ย เจ๊งเลยตัวลุง โอ้ ไอสัตว์เอ้ย กูไม่เปิดอ่ะเนี่ย กูไม่เปิดแล้ว เต็มหมดแล้วนักเตะกู เหี้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็มาสอนให้รู้ว่า อย่าเอาเงินไปลงเกมมากนะ เนี่ย ถ้าเกิดได้ดีก็ดีไป ถ้าเกิดเจ๊งก็เป็นเหมือนผมนะเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากรู้ป่ะ เออ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเค มาเปิดกันต่อ แต่ลุงเจ๊งอ่ะ กล้าพูดเลย เจ๊งอ่ะ ไม่เหลือดีเลยอ่ะ มา โรนัลโญ่ กูยังไม่ได้ในชาตินี้ เออ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอะไรเหี้ย ไม่หวัง ไม่หวังแล้ว ไม่หวังสูงแล้ว สัตว์นี่ บอกไม่หวังสูง ไอ้สัตว์โจลาดโม มา ขอบวกตอเลสสักใบเหอะ เช็ด โอ้โห